วหาดีวอนวอนเอิญเสียงเสิร์ฟน้อยอ่อนมาภายพรโปรดให้อยากไกลทางห่างไกลว่าแนวใดให้ได้ดังลูกไม้วังเอาแต่นางกวงมาเป่าควรเก้ากะบางหัวบัวนันนาบัวระบานกาอย่าข้าอย่าของจะร้องด้อยกว่าไผ่ นมดอกใสใสใสคันใส่เสียงยังไงใสแจ้งดังดาวแอวผู้สาวก็ให้เขาลงหมดให้แลนน้ำกลละขาน้อยหอนเหืองให้หงให้เฮืองเดือทั่วใจสุขโ
แรงบานบานไม่ค่อยได้ ใช่แต่คำว่ากูมึงใหญ่จนมาเลี้ยวหวานไม่ถึง จึงพบมึงคนนี้ กูรักมึงสุดหัวใจ ไม่รู้อีเท้าไหน ดี แต่พอข้าวแค่มึงอยากนี้ห่างกา แรงพอพุทธไม่ค่อยซึ้ง มึงจึงรับไม่ได้ มึงชอบกังนำสไตล์ แบบเกาหลีพวกนั้น ความจริงใจและรักแท้ ดูแลไม่นานสูญพัน ดังภาษาไทยที่กูใช้นาน มึงว่ามันน่ารำคาญมันเจ็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่อกข้างซ้าย กูยังไม่ตายยังหายใจได้แต่ทรมาน กูผิดตรงไหนตรงไหนตรงไหนมึงใส่ไม่สงสารผู้คนบานบานที่ข้างสาบานว่ารักมึง จนถึงวันตาย หนึ่งครั้งออกไหมจ๊ะ โอเค
สวัสดีค่ะ น้องจิ๋วโตเกียวมิวสิคค่ะ
น้องอะไรนะ
น้องจิ๋วค่ะ
น้องจิ๋วเป็นไงมาไงครับถึงได้มาอยู่ที่โตเกียวมิวสิคครับ
เพื่อนค่ะ เดือนฉายเป็นคนทักหา
อ๋อเป็นเพื่อนเดือนฉาย
ใช่ค่ะ
คุณเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย
ยโสธรค่ะ
อำเภอ
เลิงนกทา
เลิงนกทาปรบมือหน่อยฮะ
เลิศ
เป็นไงบ้างคุณมาอยู่นี่โอเคไหม
โอเคมากเลยค่ะมีความสุขมาก
คุณถือว่าเป็นแดนเซอร์ล่าสุดของผู้หญิงเลยที่มาอยู่
ใช่ค่ะ
ทันเพื่อนหรือยัง
ก็ยังไม่ทันมากค่ะยังไม่เต็ม100%
วันนี้จิ๋วอยากฝากอะไรกับ
ค่ะ
FC แฟนคลับหน้าจอครับเพราะว่าบางคนไม่รู้จักเลยว่าอุ้ยจิ๋วมาอะไรยังไงแบบว่าหนูจะเอามือหนิได้โอกาสบอกกับพี่น้องแล้ว FC แฟนคลับเพื่ออยากได้บ้านฮักแฟนคลับแฟนเพลงกำลังดูอยู่ตอนนี้ครับ
ค่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับ
พูดไม่ค่อยเก่งค่ะ <laughs> ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย
เพจคุณชื่ออะไร
อ่า
เอาไหม
มีแค่ Facebook ค่ะ
เอาเฟซบุ๊กชื่ออะไรฮะ
น้องจิวโตเกียวมิวสิค
น้องจิ๋วโตเกียวมิวสิกฝากติดตามน้องจิ๋วด้วยเป็นน้องใหม่เนาะใหม่ล่าสุดเลยซึ่งมาแทน
พี่กิ่ง
กิ่งไม้ที่แบบว่าได้แบบปลดประจำได้แบบยกย้ายกันไปน้องแบบพักผ่อนหย่อนใจไปก็เขาเรียกว่าอันนี้มาแทนเลยก็ฝากแน่ก็ถือว่าทำหน้าที่แทนได้ดีมากๆนะครับผมในตำแหน่งตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมขอบคุณแดนเซอร์ทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาบัดนี้เฮา ขอนักแสดงผู้